อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
รอคำตอบจากแมนยู กุนซือเกตาเฟ่ยอมรับอยากเซ็นกรีนวูดร่วมทัพถาวร โคเซ่โบตาลาสเทรนเนอร์ของเกตาเฟ่ยอมรับว่าอยากได้เมสันกรีนวูดเข้าร่วมทัพเป็นการถาวร แต่ยังรอคำตอบจากแมนยูว่าจะตัดสินใจยังไง เราไม่รู้ในท้ายที่สุดสโมสรของเขาต้องตัดสินใจ ความตั้งใจที่พวกเขามีกับนักฟุตบอลรายนี้ว่าเป็นยังไง จากนั้นเราจะรู้ถึงความตั้งใจของเด็กคนนี้ในอนาคตของเขาด้วย ผมไม่สามารถบอกคุณได้ เราพอใจกับพฤติกรรมของเขา ฟอร์มการเล่นของเขา และตอนนี้เราแค่คิดถึงเกมถัดไปเท่านั้น ซึ่งก็คือเกมกับเซบีย่า หัวหอกวัย ยี่สิบสอง ย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเข้าร่วมทีมเกตาเฟ่แบบยืมตัวเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา และก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนได้รับความสนใจจากหลายสโมสรโดยเฉพาะอย่างยิ่งยูเวนตุส บาร์เซโลนา และแอตเลติโกมาดริด รายงานระบุว่าแมนยูตั้งค่าหัวกรีนวูดไว้ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่เกตาเฟ่ไม่สามารถจ่ายได้ เทนฮากให้สัมภาษณ์ระบายหลังแมนยูโดนเบรนท์ฟอร์ดตีเสมอนาทีบาป เอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาสัมภาษณ์ระบายหลังพาทีมบุกเสมอเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีก พวกเรากำลังจะชนะอยู่แล้ว มันอาจไม่ใช่สิ่งที่เราสมควรได้รับ แต่คุณต้องคว้าสามแต้มให้ได้ ดังนั้นมันจึงน่าผิดหวังมากที่ออกมาเสมอเกมนี้ แต่เบรนท์ฟอร์ดทำได้ดีกับเราในวันนี้ พวกเขาแสดงให้เห็นถึง passion และความมุ่งมั่นมากกว่าเรา พวกเขาแสดงให้เห็นถึงคุณภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราควรแสดงออกมามากกว่านี้ เราทำประตูได้แต่จากนั้นก็มาเสียประตูมันน่าผิดหวังจริงๆ พวกเรากำลังจะชนะ พวกเราสมควรชดเชยในเรื่องนั้น แต่หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้มันหลุดมือ อย่างไรก็ตามเรายังมีเกมให้เล่นอีกเยอะ แต่ท้ายที่สุดแล้วแต้มนี้ก็อาจจะเป็นคะแนนที่ดีมากๆก็ได้ ผลเสมอนัดนี้แมนยูรั้งอันดับ หก ของตาราง ตามหลังแอสตันวิลล่าอันดับ สี่ มากถึง สิบเอ็ด คะแนนเข้าไปแล้ว โรนัลโดฟื้นฟอร์มกดแฮตทริกส่งอัลนัสเซอร์ถลุง สี่หนึ่ง โปรลีกซาอุ คริสเตียโนโรนัลโด อดีตดาวยิงแมนยูไนเต็ดระเบิดความอัดอั้นด้วยการกระหน่ำแฮตทริกพาอัลนัสเซอร์ปราบอัลไทขาดลอย ห้าหนึ่ง อย่างไรก็ตามโอกาสครองแชมป์โปรลีกซาอุฤดูกาลนี้แทบจะปิดตายลงแล้ว เมื่อจ่าฝูงอัลฮิลาลยังเดินหน้าคว้าชัยชนะต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้โรนัลโดเจอช่วงเวลาที่ไม่ดีนัก ทั้งติดโทษแบน ตกรอบ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก หรือแพ้สโลเวเนีย สองศูนย์ ในเกมกระชับมิตรทีมชาติ อย่างไรก็ตาม เกมล่าสุดเมื่อวันเสาร์โรนัลโด นำขบวนเพื่อนร่วมทีมอย่างซาดิโอมาเน่ มาเซโลโบโซวิช โอตาวิโอ อเล็กซ์เตเลส ไล่ถล่มทีมท้ายตารางเอาไทยสบายเท้า ห้าหนึ่ง โดยโรนัลโดแฮตทริกนาทีที่หกสิบสี่ หกสิบเจ็ด และ แปดสิบเจ็ด อีกสองลูกได้จากโอตาวิโอ และอับดุลรามานการิฟ นี่คือแฮตทริกที่สองแล้วในลีกซีซั่นนี้ของยอดแข้งวัย สามสิบเก้า พร้อมกับเป็นประตูที่ ยี่สิบหก ในลีก นำดาวซัลโวเหนืออเล็กซานดรามิโตรวิชของอัลฮิลาล สี่ ประตู แต่กระนั้นโอกาสลุ้นแชมป์ของอัลนาเซอร์ยังถือว่าเลือนลาง เมื่อจ่าฝูงและว่าที่แชมป์อย่างอัลฮิลาลยังกำชัยได้อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดบุกเฉือนอัลชาบับ สี่สาม มิโตรวิชซัดสอง เซอร์เกย์มิเลนโควิชซาวิชซัดไปหนึ่ง อัลฮิลาลสานต่อสถิติโลกด้วยการชนะคู่แข่งทุกถ้วยต่อเนื่องเป็นเกมที่ สามสิบ และยังเป็นการชนะในโปรลีก สิบแปด นัดติดต่อกัน เช่นเดียวกับยังไม่แพ้ใครทั้งสิ้นในลีกซีซั่นนี้ โปรลีกซาอุหรือคิวเตะอีก ห้า นัดสุดท้าย อัลฮิลาลนำหน้าอัลนาเซอร์ห่างไกลถึง สิบสอง คะแนนด้วยกัน